ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3642 3643 บทที่ 3642 มิฉะนั้นจากสถานการณ์ของเขาเป็นเรื่องยากที่จะหาเงิน5 ล้านดอลลาร์มาได้อย่างง่ายดายในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ หงหวู่กล่าวอีกครั้ง อ๋อใช่แล้วอาจารย์เย่ สมิธคนนั้นยังกล่าวด้วยว่ายาผงกระเพาะจิ่วเสียนได้รับการอนุมัติให้วางจำหน่ายในตลาดสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าจะออกหนังสือยืนยันอะไรสักอย่างในไม่ช้านี้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพลางพูดว่าเป็นไปอย่างที่คาดไว้จริงๆ ว่าแล้วเขาพูดกับหงหวู่ หงหวู่ พรุ่งนี้เช้าคุณบอกสมิธว่าหัวหน้าเว่ยได้ตัดสินใจที่จะพบเขาเที่ยงพรุ่งนี้ให้เขามางานเลี้ยงที่คฤหาสน์เทียนเซียง ถึงเวลานั้นฉันกับเว่ยเลี่ยงจะไปเข้าร่วม ตกลง หงหวู่กล่าวด้วยความเคารพ ฉันจะให้คนเตรียมห้องเพชรไว้ล่วงหน้า พรุ่งนี้จะไม่ต้อนรับแขกจากภายนอก เย่เฉินเตือนว่า คุณกับเว่ยเลี่ยงควรนัดหมายเวลาด้วย หากเขาไม่สะดวกที่จะนัดพรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็นัดเป็นพรุ่งนี้ตอนเย็น ฉันว่างทั้งตอนเที่ยงและตอนเย็น รับทราบ คืนนี้สมิธนอนไม่หลับเกือบตลอดทั้งคืน สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือเว่ยเลี่ยงไม่เต็มใจที่จะมอบยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนให้เพิ่ม ถ้าเป็นเช่นนั้นไม่เพียงแต่ลูกชายจะไม่รอด แม้แต่ความหวังของกระทรวงสาธารณสุขที่จะได้แตกสูตรยาแล้วนำไปผลิตที่อินเดียก็จะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าวิธีนี้จะน่าไร้ยางอายอย่างยิ่ง แต่เขาก็ชัดเจนในใจว่าหากไม่สามารถนำยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนเข้าสู่สหรัฐอเมริกาได้สำเร็จวิธีแก้ปัญหานี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดทั้งสำหรับสหรัฐอเมริกาและลูกชายของตัวเอง เพราะเมื่อแตกสูตรยาสำเร็จนั่นหมายความว่าลูกชายของตัวเองจะมีโอกาสกินยาไปอีกนาน ไม่ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะใช้อินเดียเพื่อหลีกเลี่ยงสิทธิบัตรของจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลอย่างไร แต่อย่างน้อยลูกชายของตัวเองก็รอด พื้นฐานของทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเว่ยเลี่ยงว่าเต็มใจที่จะมอบยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนเพิ่มเติมแก่ตัวเองหรือไม่ หากเว่ยเลี่ยงปิดปากเงียบตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ขณะทานอาหารเช้าจิตใจของสมิธไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่นานก็ได้รับโทรศัพท์จากหงหวู่ ทันทีที่การเชื่อมต่อสำเร็จหงหวู่บอกเขาว่า คุณสมิธฉันได้นัดหมายกับหัวหน้าเว่ยแล้ว เขาจะมีเวลาช่วงเที่ยงคุณไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม สมิธกล่าวอย่างมีความสุขฉันไม่มีปัญหา เวลาไหนก็ได้ ตกลง หงหวู่พูด ถ้าอย่างนั้นคุณรอที่ประตูบัคกิ้งแฮมพาเลซเวลา 12 นาฬิกา ฉันจะส่งลูกน้องคนเมื่อวานนี้ไปรับคุณ สมิธตื่นเต้นมากเขาพูดอย่างรวดเร็วว่า ขอบคุณ ขอบคุณคุณหง เวลา 11:45 น.เมื่อเย่เฉินมาถึงคฤหาสน์เทียนเซียง หงหวู่และเว่ยเลี่ยงก็รอเขาอยู่ที่นี่แล้ว หลังจากได้รับเงิน 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐจากหงหวู่แล้วเว่ยเลี่ยงก็รู้สึกขอบคุณเย่เฉินอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อเห็นเขาเข้ามาจึงลุกขึ้นทันทีและกล่าวด้วยความเคารพว่า อาจารย์เย่เงินจำนวนนั้นที่คุณขอให้ท่านหวู่มอบให้ฉัน ผู้น้อยรู้สึกละอายใจจริงๆ เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างใจเย็น ข้าเหนื่อยนิดหน่อยเอง คุณควรจะได้อีกอย่างฉันไม่ได้เป็นคนให้สักหน่อย ว่าแล้วเย่เฉินก็ถามหงหวู่อีกครั้ง ส่งคนไปรับสมิธนั่นหรือยัง ไปแล้ว หงหวู่พูดอย่างรวดเร็ว นัดเขาไว้ตอนเที่ยงอีกประมาณ 20 นาทีก็น่าจะมาถึงที่นี่ เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับเว่ยเลี่ยง อีกสักครู่เมื่อสมิธคนนั้นมา ให้บอกว่าฉันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอล เรื่องที่เฉพาะเจาะจงฉันจะเป็นคนคุยกับเขาเอง เว่ยเลี่ยงพยักหน้าด้วยความเคารพ ทราบแล้วอาจารย์เย่ เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า สำหรับอาหารมื้อนี้อย่าเรียกฉันว่าอาจารย์เย่ ให้เรียกผู้อำนวยการเย่ เป็นการดีที่สุดที่จะเปลี่ยนคำเรียกของคุณและปรับตัวตอนนี้ เว่ยเลี่ยงรีบกล่าวว่า ตกลงอาจารย์เย่ โอ้ไม่ผู้อำนวยการเย่ บทที่ 3643 เมื่อเห็นว่าเว่ยเลี่ยงเริ่มปรับตัวเข้ากับตำแหน่งใหม่ชั่วคราว เย่เฉินก็นั่งลงข้างๆเว่ยเลี่ยงและถามเขาว่า ได้รับหนังสือตอบรับที่อย.ออกให้กับยาผงกระเพาะจิ่วเสียนแล้วหรือยัง ได้รับแล้ว เว่ยเลี่ยงกล่าวว่า องค์การอาหารและยาได้รวมยาผงกระเพาะจิ่วเสียนไว้ในยาแนะนำของโรงพยาบาล ตอนนี้เราได้เริ่มดำเนินการผ่านขั้นตอนการอนุมัติของศุลกากรแล้ว เร็วๆนี้ 5 ล้านกล่องจะถูกส่งไปยังสหรัฐอเมริกาทางอากาศ เย่เฉินถามเขาว่า มีการเปิดช่องทางการขายในสหรัฐอเมริกาแล้วหรือยัง ยาผงกระเพาะจิ่วเสียนเป็นยาที่ใช้รับประทาน แน่นอนว่าเราไม่สามารถขายได้อย่างอิสระใช่ไหม ใช่ เว่ยเลี่ยงอธิบายว่า อะไรก็ตามที่ถูกกำหนดเป็นยาล้วนต้องขายผ่านช่องทางร้านขายยาที่ได้มาตรฐาน ดังนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยร้านขายยาวาลกรีนส์ในสหรัฐอเมริกา ร้านขายยานี้มีสาขากว่า 8,000 แห่งในสหรัฐอเมริกา เป็นร้านขายยาลูกโซ่ที่มียอดขายสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ฉันคุยกับผู้รับผิดชอบของพวกเขาแล้ว ในเวลานั้นยาผงกระเพาะจิ่วเสียนจะได้รับการผลักดันให้อยู่ในตำแหน่งสินค้าหลักของร้านขายยา เราจะยืมช่องทางของพวกเขาเปิดตัวจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลก่อน รอเมื่อแบรนด์ติดตลาดและมีการติดตามผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพของเรา เราจะเริ่มสร้างช่องทางการขายตรงของตัวเอง เย่เฉินถามเขาว่า ร้านขายยาในเครือนี้ยอมรับยาจีนแผนโบราณหรือไม่ ยอมรับเว่ยเลี่ยงพูดด้วยรอยยิ้มว่า เจ้านายของพวกเขาเป็นแฟนตัวยงของแพทย์แผนจีน เขาหมกมุ่นอยู่กับการครอบแก้วและฝังเข็ม ก่อนหน้านี้เขาต้องการนำยาเหน็บริดสีดวงทวารเข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา แต่องค์การอาหารและยาไม่อนุมัติ ยาผงกระเพาะจิ่วเสียนที่เราผลิตเขาก็ใช้ตามคำแนะนำของเพื่อนนานแล้ว ว่าแล้วเว่ยเลี่ยงก็พูดอีกครั้ง คุณไม่รู้หรือว่าชายชราคนนี้มีความบกพร่องของม้ามและกระเพาะอาหารมานานกว่า 20 ปี ท้องไส้ปั่นป่วนทั้งวันหลังจากใช้วิธีการต่างๆของแพทย์แผนตะวันตกมาหมดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ต่อมาหลังจากใช้ยาผงกระเพาะเสี่ยวหลินก็ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากมันแม้แต่ช่วงเวลาเดียว แต่คุณก็รู้เช่นกันว่ายาผงกระเพาะเสี่ยวหลินรักษาอาการแต่ไม่รักษาที่ต้นเหตุ ประสิทธิภาพนั้นแย่กว่ายาผงกระเพาะจิ่วเสียนของเรามาก หลังจากที่เราได้ควบรวมกิจการกับโคบายาชิฟาร์มาซูติคอล ยาผงกระเพาะเสี่ยวหลินก็หยุดการผลิต เขาเริ่มใช้ยาผงกระเพาะจิ่วเสียนตามคำแนะนำของเพื่อนและตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว ดังนั้นจึงมีความกระตือรือร้นต่อยานี้สูงมาก ดี เย่เฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นก็ฉกฉวยเวลารีบผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จ เว่ยเลี่ยงรีบพูด ยายตาโอ้ไม่ผู้อำนวยการเย่ ฉันคิดว่าเราสามารถเริ่มจดทะเบียนบริษัทในสหรัฐอเมริกาล่วงหน้าได้ จากนั้นค่อยลงทุนในสายการผลิตอื่น อย่างไรก็ตามตลาดอเมริกาเหนือยังคงมีขนาดใหญ่มาก หากมีสายการผลิตก็จะสามารถลดต้นทุนโดยรวมลงได้มากและด้วยวิธีนี้ก็จะสามารถประหยัดภาษีได้ เย่เฉินโบกมือของเขา ไม่จำเป็น หากทำเช่นนี้ภาษีศุลกากรจะลดลง แต่ก็ต้องถูกจำกัดอยู่ภายใต้รัฐบาลกลางของสหรัฐ ไม่แน่ว่าจะเป็นเรื่องดีและแม้ว่ายาที่ผลิตจะไม่ต้องเสียภาษีก็ตาม แต่การนำเข้าวัตถุดิบสำหรับยาเหล่านั้นก็ต้องเสียภาษีเช่นกัน เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันก็อาจจะประหยัดได้ไม่มาก ในความเห็นของฉันควรใช้ยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียนเพื่อเจรจาเงื่อนไขกับพวกเขา ขอให้พวกเขายกเว้นภาษียาทั้งหมดจากจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอล เว่ยเลี่ยงโพล่งออกมาอย่างตกตะลึง นี่จะเป็นไปได้หรือ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง เป็นไปได้อย่างแน่นอน ถ้าไม่เชื่อเราลองทดสอบสมิธนั่นดู ถ้าหากฉันประเมินไม่ผิดผู้ที่หนุนหลังของเขาอยู่ตอนนี้ควรจะเป็นทำเนียบขาว ทำเนียบขาว เว่ยเลี่ยงอุทาน เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขามีความคิดเกี่ยวกับยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ่วเสียน เย่เฉินยิ้ม ถ้าพวกเขารู้จักแล้วไม่มีความคิดเกี่ยวกับยานี้สิแปลก ว่าแล้วเย่เฉินก็เตือนเว่ยเลี่ยง อีกสักครู่คุณต้องวางด้านที่โอ่อ่าของคุณเพิ่มขึ้น ส่วนที่เหลือฉันจะคุยกับเขาเอง เว่ยเลี่ยงรีบพยักหน้าด้วยความเคารพตกลงไม่มีปัญหา 12:20 น.ภายใต้การนำของลูกน้องหงหวู่ สมิธมาที่ห้องเพชรของคฤหาสน์เทียนเซียง หลังจากเข้าไปในห้องเพชรทันทีที่เห็นเว่ยเลี่ยงหงหวู่และเย่เฉินเขาก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก